สวัสดีจ้า FC ทุกคนนะคะ มา ลูกสาวไปตลาดซื้อยอสดมาให้กินจ้ากระยอสดนะคะนี่ค่ะ ยายบ่ใส่จานนะเพราะว่าเป็นกล่องพลาสติกใส่ได้จ้านี่ ยอสด นี่คือน้ำจิ้ม ถั่วนะคะ น้ำจิ้มถั่วกินกับยอสดค่ะ นะคะ กระยอสด ค่ะ จะเป็นอาหารของเวียดนามนะคะ จ้ะ กินเลย อาหารเพื่อสุขภาพนะ จะมีผักหลาย กินไม่อ้วนจ้ะ คลิปแรก ที่หลังจากกลับจากนครพนมนะคะ <laughs> น้ำได้ ผักสด ขนมจีนอยู่ข้างใน ไก่ทอด แซ่บมาก น้ำจิ้มนี่จะเปรี้ยว หวาน หอมถั่ว จะแซ่บจะฟินมากเลยจ้ะ คือเขาหยำมาถึก มันจะมีหัวปีด้วยเด้อมันจะมีปี หั่นฝอยๆถ้ามันยำหัวปีใส่กับถั่วลิสงขั่วที่ว่าเพิ่นเอาใส่ หอมอย่างนี้เลย
ยายติ๋ว
กล่องนึงนี่จะ20 บาท กินมี3ก็ มากินน้ำยาแซ่บแซ่บ <laughs> ของแซ่บอยู่กับผู้มักเนาะค่ะเนาะ มาเด้อน้องแอน แม่บานตาเวียงยายพร จังหวัดตาเวียงว่าบ่เอิญแล้ว <laughs> สุรีนิยาม
ของแกะ
น้องอีท น้องตา กินน้ำแม่
แบบ
แซ่บจ้ะเห็นไหม จะมีปีกกับขนมจีนเฮี้ยงกัน แล้วก็จะมีไข่ทอดเป็นแผ่นบางๆห่อ
นอนนอนเสือ
จ้ะ แซ่บ
โด อิ เอกจานวันนั้นไม่ ใช่ แลและเพ การเปลี่ยนแปลง มันไม่แพ้ไม่เปลี่ยน มัน คงชี ไม่กัน แค่เล็กแค่มีเธอเย็น ไม่วางคง ชัก ชีวิตตายพร้อมรักรัก
เป็นกล่อง
ใจแน่นอน มาแบ่งเบาที่ฉันรัก
จะมีหนังหมู
ใจอย่าลืม
ถั่วลิสงปนอยู่นี่จะมีหนังหมูแต่ไม่มีหมูนะคะ
ตัวเองยังสำคัญ กินมันจากไหน ความของ
เวลาเขาเคี่ยวเข้าไป
เธอมันไม่เป็น
ถั่วลิสงเพิ่นจะตำน้ำใส่เป็นเม็ดน้ำ
เธอสอบหา
เคี่ยวจุดถั่วลิสง
เป็นไง
<coughs> หอมกะปิ หอมมาก
เมื่อเธอ
<coughs> คลิปกันยาวแล้วเนาะยายก็จะกินเบิดเนี่ย ก็ขอจบคลิปค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามารับชมให้ยายติ๋วจ้า มาส่งกำลังใจก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ยายติ๋วด้วยนะคะ กดเลิฟให้ด้วยค่ะ มึงเฮือยายติ๋ว ฝนเศร้าตกแล้วก็อยากฮ้อนจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ ที่เข้ามารับชมนะคะเนาะจ้ะ บ๊ายบาย ไม่เจ็บไม่จนพ้นภัยวิกฤตด้วยกันนะคะ